นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุต ตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัม โมสัมเตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปัน โนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิ ทัปุริสโภคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเตโย ปาหุตโยทังขินโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกาส ติ พุทธกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายะมาราชาโนทเวสสุวันโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะ โมพุทธายา ชยาสนากตาพุนธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิโสนราสภา ตันหังกราทโยโพธาอัฏฐวิสตินายกาสาเปปฏิทิตาไมหังมาทเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังโพธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภคุณากโร หัทเยเมอนุโรโทสารีโปโตจทากิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลันโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกาสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคาสเมงสุริโยวะภพังกโรนิสินโต สิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงขวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนเนจังปเตียนทัสสิกุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาจินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตา ศีลเตเชนะอังขมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทากิเนเมตสุตตกัง ทะจังคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมลปริตังจะอาทานาติยสุตตกัง อากาเสจตนังอาสิเสสาปาการสัมทิตาจิตนานตานดาวรสังโยตา สัตตปาการลังกตาวาตปิตาติสัมชาตา ภายรันชันตุปันทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิ เจนะสทาสัมปุนตปัญจเรจินปัญจรมาจามิวิหรันตังมเหตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุราโขจินานุภาเวนะชิตุปัทถว ธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสัง คานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเร ติ กรณียมาสกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุโจจะสุโหโจจะสุวัจโจ จะสมุทุอนัตติมาเนสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิ โจจะสัลละหุกโวติสันตินทริโยจะเนปโกจะอาปคับ พอกุเลสุอนันโนเกนตนะจะโกตังสมาจเรเกนจิเยนวิน โยปะเรโอปวะเถยยงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพ เพสาตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะโพตาติตสาวา ถาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมา รัสกาอนุกโทลาทิถาวาเยจะอเทถาเยจะทุเรวสันติอวิทุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตตานะปโรปรัง นิคมเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัน ยาสตุขเมเจยมาตายถานิยังพุทธังอายุสาเอกปตมนุราเคเอวังปิสาภโพเตสุมาณสัมภาวะเย อปริมาณังเมตังจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเย อปริมาณังโอทังอโตจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตทังเตทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิคตเมโท เอตังสติงอเทเถยะพรหมเมตัง วิหารังอิทมาหุเทสิมจะอนุปคัมมสีลวา ทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทัง นะหิจาตุขปะเสยยังปุนเรติติ เจริญพรญาติโยมญาติธรรม พุทธคุณเก้าธรรมคุณหก